อ่าเริ่มแล้วค่ะฝนเทลงมาอ้าวเต้นแรงๆหน่อยแรงๆหน่อยสุดที่เลยสุดเวียงเลย
ไอเดียหันหน้ามาหน่อย
อ่าคุณครูสุภาพบอกว่าเต้นแรงๆหน่อยลูก <laughs> ขอบคุณคุณครูแสงเดือนนะคะสิงห์ทองคุณครูดาวเรืองปรีชารักษ์คุณครูสุภาพใจเหมยคุณครูสาวรีคำนวณ อ่าที่ฝึกสอนนักเรียนของเรานะคะ ไม่ใช่ง่ายๆเนอะฝึกกับเหมือนเต้นนี่นะ <laughs> อยู่บ้านนี่จ้างให้ยากกันนี่ ครูสั่งได้ยากหมดอ่ะ <laughs> ครูภาพไปข้างหน้าหน่อยคุณครูภาพ ไปข้างหน้าทำให้เด็กเห็น <laughs> อ่าตอนนี้พี่เอกนะพี่เอกกำลังเตรียมอุปกรณ์สำหรับการแข่งขันนะคะกับพี่หมอเอมนะคะอ่าพี่จน นะคะทีมงาน อยู่ที่บ้านนี่เขาไม่ทำหรอกคุณพ่อคุณแม่ให้ทำเขาไม่ทำหรอก <laughs> แต่มาโรงเรียนนี่ทำหมดคุณครูให้ทำทำหมดเลย อ่ะเต้นแรงๆเลยลูกเต้นแรงๆเลย เอ้า ลงมาเทลงมา หน้าดูหงหน้าดูหง เปียกต้องคอยเปียกต้องคอยเปียก เสื้อตัวเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก ลงมาเทลงมา เอาพี่ขนมต้มแรงๆเลยพี่ขนมต้มเต้นแรงๆเลย
ให้ส่งหอยเปียกส่งหอยเปียกส่งหอยเปียกมีเสื้อหอยเปียก
เอาพี่ก้าวพี่ก้าวเต้นเลยพี่ก้าว อ่าพี่นับตังพี่มีตัง อ่าพี่กะตัง มีทั้งนับตังมีตังแล้วก็กะตัง
เสื้อหอยเปียกเสื้อหอยเปียกเสื้อหอยเปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตัวห้องหน้าตัวห้องหน้าตัวห้องให้ต้องหอยเปียกต้องหอยเปียกต้องหอยเปียก
พี่แก้วก็ต้องไปเหลวหาป่าใช้อะมาข้างหน้าเพ่ <laughs> ตาแล้วด่าอีป่าใช้มัน <laughs>